สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมาติดตามภารกิจ รถวินกู้รถเกี่ยวข้าวกันต่อนะครับรถวินทีมงานช่างอุ้ยจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้มาทำภารกิจ กู้รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับที่ติดหล่มอยู่กลางทุ่งนา ท้ายหมู่บ้าน บ้านตะตึงทะไงครับ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ หลังจากที่คลิปที่แล้วครับเราเห็นปฏิบัติการขุดวางไม้นะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ลงเทรลเลอร์ ตกลงราคาเรียบร้อยนะครับ 14,000 บาทในงานนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงมือรถวินเนี่ยก็ มีทั้งรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ทั้งแบ็คโฮนะครับมาเอาขึ้นแต่ว่าไม่ขึ้นนะครับ จนถึงมือรถวิน
ใส่ก่อนหน้าวะ ใส่ก่อนวะ
มาถึงขั้นตอนนี้ครับ ก็จะทำการ เกี่ยวสลิง ใช้รอกทดนะครับ ทดสลิง แล้วก็ดึงเลยครับ ก่อนจะดึงนี่ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรสักนิดนึงนะครับเบอร์โทรติดต่อรถวินนะครับ 0878749987 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ 0878749987 เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งเบอร์นี้นะครับไม่ต้องไปแจ้ง191นะครับสำหรับรถเกี่ยวรถแมคโครติดหล่มตกคลองตกสระ ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ ส่วนถ้าเป็นการจี้ปล้นนะครับ ลักวิ่งชิงปล้นเนี่ย191ครับ แต่ถ้ารถ ติดหล่มหนักๆ 0878749987 ครับผม ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ช่างอุ้ย การันตี วันนี้อยู่กับ3คุณพลรถวินครับช่างอุ้ยช่างหมิงช่างป๊อปแล้วก็อีกหนึ่งเสียสุดหล่อครับเสียพัฒนา ลาเมียมาช่วยราชการครับนู่นครับมุดลงไปผูกโซ่ นะครับ อดใจรอสักครู่ครับ วันนี้หน่วยหนึ่งออกงานครับเจ้าขวัญใจสบายชาวนา ส่วนเจ้าแรงน้อยค่อยๆรันนี่ standby รออยู่ที่อู่นะครับก็มีมือขวามือซ้ายช่างบอยช่างต๋อง รอ รับสายจากลูกพี่นะครับช่างอุ้ยเนี่ยจะสั่งการ เผื่อมี อีกคันอยู่แถวๆรัตนบุรี
โอ้ยเหยียบตีนน้องโอ้ยโอ้
หน่วยหนึ่งนี่ไม่ค่อยจะยกล้อครับแต่ว่าหน่วยสองออกงานนี่แทบจะตีลังกากลับหลังเลยครับรถวินของเรา
โอ้ ทาคันเห็นผู้สาวนี่เอาทาไงเลยที่กูหยอกมึงลงสั่ง
สำหรับรถเกี่ยวข้าวครับมาจากนู่นเลยครับสุพรรณบุรีครับ เกี่ยวทุกปี แต่ว่าปีนี้ครับ
จากเมื่อยมากก็มีแห้งขึ้นเพิ่นสิว่าเด้
เจ้าของนาลืมบอกครับว่านาลอก
เจ้าของนาวิ่งมาไม่ทัน
ถ้าสมมุติว่าไม่ติดลมแกก็จะบอกว่าโอ้ยไม่ได้ลอกสบาย แต่ถ้าติดลมปุ๊บโอ้ลืมไปใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นอย่างนี้ทุกเจ้าแล้วครับ
ไปตัวไหม ใช่ครับ
นี่พูดกันตรงไปตรงมาเลย
ติดได้ก็มา
ตอนเกี่ยวนี่ แทบจะทุกพื้นที่ครับเจ้าของนาเนี่ยรู้อยู่แก่ใจลุ้นอยู่อย่าติดนะอย่าติดนะ
แต่วิ่งมาไม่ทัน
พอผ่านปุ๊บ ก็จะบอกว่าโอ้
วิ่งมาไม่ทัน
สบาย แต่พอจมปุ๊บอ๋อลืม อะไรประมาณนี้ครับ
เสียงออกไปหมอ
เขาเหรียญมาไม่ทัน
พูดบักจบกูทางพูดเด้อ
ก็ไม่ว่ากันครับผมเมื่อติดแล้วเราก็ต้อง
ยาวผมบ่
ช่วยกันต่อไป
ยังไม่หาย
ติดลมตกสระตกคลองนะครับ
เสื้อผูกมันเบิ่งพี่
ช่างอุ้ยก็ช่วยได้เหมือนเดิม
ครับผมอย่าลืมนะครับพี่น้องฝากน้ำพีน้องๆสุภูสุคนครับผม
นี่ดิโอ้ยพอดีเลยครับ เอาเดี๋ยวตัวดึง
ติดลมตกสาตกคล้อง
มันต้องดึงตัวนี้ไปนำดึงทางนี้ไปนำ
สร้างอุ้ยซอยได้ครับ บ่ขึ้นบ่เงินครับพี่น้องบ่ขึ้นบ่เงิน
ยัง
บ่ขึ้นบ่เงินครับผม
ยังเกบอก
บ่ขืนบ่เงินทุกปัญหาช่างอุ้ยช่วยได้นะครับ
ยังเกดึงเหรอ หัวนี่
ไม่ว่าจะรถเสียข้างทางหรือว่าไปซ่อมที่อู่นะครับเรามีทีมช่างมืออาชีพคอยบริการ
แข็งบ่มันบ่
ตูดเข้าไปนะ
โอ้
เอาพ่อ
เอาละครับออกมาแล้วครับ
สู้ๆครับ
สุดยอด
เกี่ยวเอาตามมา
โอ้ลืมไปว่าน้ำมันไฮดรอลิก
นี่ใส่ล่ะ
มีแล้วมีแฟบอยู่ มันถึงนานนะเราพี่ ถ้าเขาขี้เป็นขายเหมือนกัน
เล่นน้ำแล้วครับ เล่นน้ำแล้ว
เดี๋ยวปิดตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันติดอนาจาร
<laughs> สุดยอดเลยเจรักผัวเจ้า เราฟังแล้วออกบ่นี่
ออกว่ะ
บ่ ก็ฝากขอบคุณเจรักนะครับผม ซื้อเต็มๆซื้อวางได้ก่อนนะ
นงรัก
นงรักรถเกี่ยวข้าวนะครับ
ครับผม Facebook นงรักรถเกี่ยวข้าว
ติดต่อ บริการเลยครับ นงรักรถเกี่ยวข้าวมีรถบริการถึง4คันด้วยกันครับ
หน้าลมก็ไม่กลัว
นาลม
มีช่างอุ้ย
เสียพัฒนานี่เขาประสบการณ์เยอะ ตกสระก็เคยตกมาแล้วครับ
ตกสางกับตกมาแล้วครับ
ตกสระมิดเลยครับเห็นแต่ถังอุ้มครับ ช่างอุ้ยก็ช่วยได้
ชีวิตผมครับ
ช่างอุ้ยลากขึ้นมา
เกี่ยวข้าวได้ต่อ
ถ่ายของเหลวลุยกันต่ออีกโอ้สุดยอดเลย แต่ว่าตอนนั้นนี่ไปเก็บภาพไม่ทันครับช่างอุ้ยดึงขึ้นก่อน ผมเดินทางไปยังไม่ถึงครับ เสียดายมาก
ผมบ่ให้มาท้ายผมอยากอายเขา
<laughs> ขอบคุณเจ๊รักอีกรอบหนึ่งนะครับส่งเสียพัฒนามาช่วยราชการวันนี้ เตรียมตัวครับ ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป้าเจ้าเขาขอให้คืนง่ายๆเด้อครับเด้
ขี่ ไปแถวใส่เอาพุ่นบ่
อไอ้ลูกหลานได้คืนง่ายๆสิได้ไปหากินต่อ
บ่พุ่นใส่อีก
เอาไล่คาถาแล้วครับ เสียพัฒนาไล่คาถาแล้ว ทีมงานใช้สลิงทั้งหมดกี่เส้นช่างอุ้ย
3 เส้นครับ
3 เส้น รถเกี่ยวนี่กี่ตัน
น่าจะ9 ตัน
ฮะ
ตัดหนักที่สุด ผมบ่เชื่อไผ
11 ตัน
ประมาณ11 ตัน
แรงดูดล่ะเอาช่างอุ้ยประมาณแรงดูดหน่อยพี่
ก็ตีไปประมาณ20กว่าตันครับ
20 ตัน ประมาณ20 ตันนะครับน้ำหนักรถเกี่ยวนี่11 ตัน รวมแรงดูดแรง ดึงนะครับของโคลนที่ ดูดเอาไว้เนี่ย ช่างอุ้ยตีให้เลยประมาณ20 ตันเดี๋ยวมาดูกันครับ ทุกทีเราจะเห็นสลิงเนี่ยประมาณ5 เส้น คราวนี้ครับ3 เส้นเท่านั้นเอง20 ตันก็เฉลี่ย เส้นละประมาณ7 ตันครับผม จะเป็นยังไง ช่างอุ้ยจะเป็นคนให้คำตอบ
เอาเลยบ่
เอาเลยดิ
เอาเลยนะ ฮะ
เอาเลยเอาเลย
ยามเที่ยวพ่อบ่
เอาเลยประธานมา
เอาเลยไป อย่าไม่เด้ออย่าไม่สองคนเด้อ พี่วัฒนาคุ้มเด้ออย่ามันเดินเร็วเด้อ
เอาละครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัวดึง โอ้ยกล้อแล้วครับยกล้อแล้วครับ รถวินยกล้อเลยครับ โอ้ขวัญใจ ขวัญใจยกล้อแล้วขวัญใจ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้สุดยอดเลยครับ เกือบแล้วเกือบจะพ้นแล้ว เกือบจะพ้นแล้วรอไม้ก่อนครับ เครื่องไม่โดนน้ำเลยพี่ ปลอดภัย
รับประกัน
พี่นี่เขากลัวว่าเวลาลากเนี่ยหน้ามันเชิดแล้วเครื่องจะจมน้ำหรือเปล่า นะครับปลอดภัยครับผม เราปลอดภัยแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ
กลัว ระดับคนสุพรรณเก่งทุกคนอยู่แล้ว
ยังไงก็ ปลอดภัยอ่ะขุดอีก
ตามสเต็ป
โอ้สุดยอดเลย
เจ็บหมายยังบึ้มบึ้มบึ้มอยู่เลย
ทีมงานไปตัดไม้อยู่ครับเสียงเครื่องยนต์ดังอยู่ ก็อยู่ท่านี้ก่อนครับ ต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ สุดยอดเลย
โอ้ไอ้ไส้ขี้ข้านขา
ไม้ยังไม่มา
มีภารกิจต่อครับ
เพราะว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
ไปปทุมละ
มุดไม้ลงไปหมดแล้วครับ
บ่ใกล้ดอกพี่ ผมเคยไปส่ง
ฝั่งนี้ก็เร่งมือขุดรอครับ
สมานจันทร์อยู่
โอ้โห สุดยอดมาก
ไลค์กดแชร์
โอ้มือเป๊ะๆนะครับพูด
กดไลค์กดแชร์ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจมแค่ไหน ตกสระนะ ขึ้นมาใช้งานต่อได้
เอาเจ๊ที่ใส่ให้เขาตก
ยิ้มหน้าไม่ได้จะกดเลย
ตอนดึงนี่พอรถวินยกล้อครับยกล้อได้ตำแหน่งนี่ รถเกี่ยวก็ค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาครับ น่าทึ่งมาก ชาวบ้านที่มามุงดูนี่ ตะลึงตาค้างไปตามๆกันแล้วครับ
แกนลูกจมแกนลานลงมาเลยครับ
<laughs>
มาลาไปถึงรถ
สุดยอดมาก
หาแล้วเบิ่งเราได้ล็อกรถบ่ บ่ได้ล็อก
อยู่ในท่าเหินไปหาทั้งคู่นะครับ อยู่ในท่าเหินไปหาทั้งคู่ เนื่องจากว่า แท็กด้านซ้ายนั้น จมหนักนะครับจมหนักกว่าข้างขวา จะติดอยู่ในลักษณะเอียง เวลาดึงมามันก็เลย ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงซ้ายครับ รอทีมงานรถเกี่ยวข้าวนะครับเอาไม้มาส่ง เสียงไปตัดไม้อยู่ป่านู้นครับ ตรงข้ามนู้น ได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่ สลิงเส้นนี้ถูกผูกกับต้นไม้ที่อยู่ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ห่างไปประมาณ50 เมตร 50-70 เมตรได้ครับ ขวัญใจสะใภ้ชาวนาครับสุดยอดเลย จำชื่อนี้ไว้ดีๆ ท่าสวยเหลือเกิน เก็บภาพก่อน ตีเล็กสายมันครับผม
เล็กสายมัน
ครับ
สายมัน ถ้าขายมันแกต้องอยู่แถวๆปะไทย แถวพี่ไม้
<laughs> สอเสือนะพี่สะกดดีๆนะ นี่ครับท่าสวยเหลือเกิน3 เส้นครับเส้นละประมาณ7 ตันครับ โดยประมาณนะ ถ้าใครอยากรู้ชัวร์ๆก็ เอาวิศวกรนะครับ มาวัดน้ำหนักดู ใช่ไหมช่างอุ้ย
ครับ
แล้วก็ประมาณให้
ประมาณนี้ใช่ครับ
เดี๋ยวมีคนเก่งแน่นอนเดี๋ยวมีคนเก่งตามมาแน่นอน
มี แน่นอนครับผม ทำไปครับตามภาษาชาวบ้าน
สุดยอดเลยครับ
มีบ่มีคนโทรมาบ่ เอ้ย พี่น้องบ้อง
ในช่วงนี้ก็รอไม้ครับไม้ยังไม่มาเลย
เรียกใหม่ซะพี่
เดี๋ยวผมจะพักไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ
โอ้ยดีๆไม่นานรถ
เรามาชมกันต่อให้ไม้มาถึงก่อน ตอนนี้ผมจะเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับขอเก็บภาพนิ่งก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ